สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูโรงเรือนของเรานะคะ แล้วก็มาฟังข้อดีข้อเสียของโรงเรือนที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะมีสองขนาดที่ทำไว้นะคะ โรงเรือนแรกนะคะที่ทำก็จะเป็นโรงเรือนที่มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มีความกว้างนิดนึงนะคะ สำหรับความกว้างของเขานะคะก็อยู่ที่ สามถึงสี่ เมตรนะคะ แต่มองๆดูแล้วน่าจะ สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ความยาวของเขานะคะอยู่ที่ หก เมตรนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะประมาณ สี่ เมตรนะคะ สำหรับพลาสติกคลุมโรงเรือนที่ใช้นะคะ มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนนะคะ คือตอนที่ทำโรงเรือนหลังนี้นะคะ ตอนนั้นไม่มีแบบ อะไรเลยไว้ในใจนะคะ ก็คือบอกสามีว่าอยากจะได้โรงเรือนที่ปลูกผัก แล้วก็สามารถที่จะวางกล่องปลาแซลมอนนะคะ เหล่านี้นะคะ ได้ สามสิบ กล่อง ก็คือให้มันวางไว้ในโรงเรือน โรงเรือนเดียวเลยนะคะ ทีแรกนะคะก็ ไม่คิดว่าจะอยากได้สูงขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพอทำออกมาแล้วนะคะ มันก็สูงมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราจะใส่พลาสติกคลุมโรงเรือนนะคะ มันก็จะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าทำกันอยู่สองคนนะคะ กับสามี แล้วก็ เราไม่มีบันไดที่จะมาช่วยเลยนะคะ ใช้เป็นวิธีการถอยรถคอกนะคะ ขึ้นมาช่วยขึ้นที่สูงนะคะ ตอนกางพลาสติกคลุมโรงเรือนนะคะ ก็คิดกันอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันอยู่นะคะ ถ้าลมพายุมามันจะไหวไหมนะคะ ก็เลยลองลองทำกันไปก่อนค่ะ ช่วงที่ทำนะคะ ก็จะเป็นช่วง หน้าร้อนกับหน้าหนาวนะคะ ช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ตอนนั้นก็ยังไม่พบปัญหาอะไรนะคะ แต่พอมาถึงช่วงฤดูฝนนะคะ พบว่าพลาสติกคลุมโรงเรือนนะคะ พอฝนตกมากๆเข้านะคะ ก็เกิดเป็นน้ำขังนะคะ เป็นลักษณะท้องช้างนะคะ ถึงได้มาเจอข้อผิดพลาดว่าเราอาจจะดึงพลาสติกคลุมโรงเรือนนะคะ ไม่ตึงพอเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าทำกันช่วงประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็นนะคะ ความยืดหยุ่นของพลาสติกอาจจะยืดไม่เต็มที่นะคะ พอโดนความร้อนจากแสงแดดนะคะ ก็เลยอ่อนยวบลงมานะคะ ประสบกับฝนตกก็เลยเป็นแอ่งน้ำขังเลยนะคะ เวลามีฝนตกก็ต้องคอยมา ดันน้ำออกจากที่เป็นแอ่งนะคะ ฉะนั้น คุณผู้ชมเวลาที่จะคุมโรงเรือนนะคะ ก็ เวลาเที่ยง ถึงบ่ายสองนะคะ จะพอดีนะคะ ช่วงเวลาแดดจะจัดเราก็จะได้ดึงพลาสติกโรงเรือนของเราได้พอดี แล้วก็ผลก็จะได้ไม่เป็นแอ่งท้องช้างนะคะ ส่วนไม้ที่ใช้ทำนะคะ ก็เป็นไม้ยูคาลิปตัสแล้วก็ไม้ไผ่นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ไปตัดมาใช้ได้เลยนะคะ สำหรับโรงเรือนตัวนี้นะคะ ใช้มาก็จะเกือบปีแล้วนะคะ ยังไม่เคยแบบ ลมพัดจนล้มเลยสักทีนะคะ ทนแบบ ลมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าใช้วิธีการฝังเสานะคะ ที่วางกล่องก็ตีเข้ากับเสาโรงเรือนนะคะ มันก็จะทำให้ หนักน้ำด้วย อันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีเชือกผูกไว้กับเสาบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการช่วยเพิ่มความ แข็งแรงนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ก็ถามกันเข้ามาว่าถ้าเรามีพลาสติกคลุมโรงเรือนแล้ว เราไม่ใส่เป็นสแลนบังได้ไหมนะคะ โบตอบได้เลยว่าได้นะคะ แต่เวลาที่มีแดดจะจัดนะคะ โบเคยลองดูแล้วว่า ผักของเรานะคะจะเฉาหรือว่าสลบระหว่างวันนะคะ ก็คือเหี่ยวแบบ ใบของเขาเนี่ยติดฝากล่องเลยนะคะ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า ถ้ามีสแลนก็จะดีกว่านะคะ หาสแลนมากางเพิ่มนะคะ ก็จะช่วยลดความร้อนภายในโรงเรือนของเราลงได้นะคะ ผู้รู้หลายๆท่านนะคะ ก็เคยให้ความรู้ไว้ว่า ถ้าผักสลบนะคะ มันมีผลต่อรสชาติของผักด้วยนะคะ เช่นอาจจะมีรสขมกว่าปกตินะคะ แล้วก็ ปัญหาที่พบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ มดแล้วก็ปลวกนะคะ ขึ้นมาทำรังอยู่บริเวณที่วางกล่องของเรานะคะ เนื่องด้วยว่าเราใช้ไม้เป็นองค์ประกอบหลักนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเชื้อหรือว่ารังของเขาอยู่แถวนี้นะคะ ขึ้นมาทำความเสียหายให้กับของกล่องโฟมของเราด้วยนะคะ รวมไปถึงมดนะคะ อ่า ขึ้นมากัดเซาะนะคะ ทั้งกล่องโฟมของเราแล้วก็ถุงดำของเราด้วยนะคะ ทำให้เสียหายไปเยอะเลยนะคะ ก็เลย จำเป็นที่จะต้องหาถุงดำนะคะ ที่มี ขนาดหนาๆหน่อยนะคะ มาใช้ โอเค เรามาดูโรงเรือนแบบที่สองกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้แบบมาจากกลุ่ม Facebook นะคะ มือใหม่ปลูกผักไร้ดินปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นแบบของท่านใดกันแน่นะคะ เพราะว่าเห็นหลายท่านนะคะ เอามา แชร์ต่อๆกันนะคะ ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อไว้ก็ขอโทษไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ท่านได้ เผยแพร่แบบโรงเรือนออกมาให้ทุกคนได้นำไปใช้กันนะคะ สำหรับโรงเรือนตัวนี้นะคะ จะมีขนาดกว้างของฐานวางกล่องอ่าตรงนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความยาวของโรงเรือนจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะก็คือสามเมตรนะคะ แล้วก็ความความสูงจากพื้นจนถึงที่วางกล่องนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จากที่วางของจนถึงหลังคาของเรานะคะ ความห่างของห่างของเขาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะคะ ส่วนของหลังคาจากตรงนี้นะคะจั่วของเขาจากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็ประมาณสามสิบเซนติเมตร แล้วก็ขนาดของหลังคานะคะ เราจะทำให้กว้างกว่าฐานที่วางกล่องนะคะ ก็คือร้อย ร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ค่ะ ตอนที่ทำโรงเรือนตัวนี้ไว้แรกๆนะคะ ก็ลืมใส่เสาค้ำกลางด้านล่างของโรงเรือนด้วยนะคะ เวลาเราเติมน้ำทุกกล่องนะคะ มันจะเอียงลงมารวมกันอยู่ตรงกลางนะคะ ก็เลยได้ใช้ไม้มาค้ำตรงกลางเอาไว้ทีหลังนะคะ สามารถใส่กล่องกุ้งได้จำนวน สิบสอง กล่องพอดีนะคะ แต่ถ้าใครจะใส่กล่องปลาแซลมอนนะคะ ก็น่าจะต้องขยายความกว้างนะคะ ออกอีกสักนิดนึงนะคะโรงเรือนหลังนี้นะคะ สามารถที่จะขนย้ายได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ฝังเสาลงไปในดินเหมือนโรงเรือนใหญ่นะคะ แต่ว่าก็จะหนักหน่อยเพราะว่าใช้ไม้ล้วนๆทั้งหลังนะคะ ส่วนคุณผู้ชมจะใช้เป็นเหล็กนะคะ ก็น่าจะเบากว่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องไม้ที่จะผุพังด้วยนะคะ จากที่ใช้มานะคะ โรงเรือนสองหลังนี้ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ ส่วนตัวโบเองนะคะ มองว่าโรงเรือนหลังใหญ่นะคะ ช่วงความสูงระหว่างที่วางกล่องถึงหลังคานะคะ จะมีบริเวณให้อากาศได้ถ่ายเทได้มากกว่านะคะ ทำให้อากาศภายในโรงเรือนไม่สะสมจนเกิดเป็นความร้อนกันนานๆนะคะจึงส่งผลให้ผักของเรานะคะ โตแล้วก็สวยได้เร็วกว่านะคะในขณะที่โรงเรือนหลังเล็กนะคะ มีพื้นที่ระหว่างที่วางกล่องกับหลังคาของเขานะคะ มีพื้นที่ที่ใกล้กันนะคะ ความร้อนจึงตกกระทบกับผักได้เร็วกว่านะคะอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่นะคะ เช่นกันที่กล่าวมาข้างต้นก็เป็นเพียงประสบการณ์นะคะ ที่เจอมาเองของโบเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โบเองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อซักถามอะไรนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ